ถ้าใครยังแยกตัวประกอบพหุนามไม่เป็นเนี่ยต้องดูคลิปนี้ทันทีเลย สวัสดีครับผมครูฮีมวันนี้ครูฮีมจะมาสอนเทคนิคการแยกตัวประกอบพหุนามเมื่อมีสามพจน์ คลิปนี้แตกต่างจากคลิปก่อนหน้านี้ยังไง นักเรียนครับตัวประกอบพหุนามเนี่ยคลิปก่อนหน้านี้พจน์ x ยกกำลังสองเนี่ยสัมประสิทธิ์มันจะเป็นเลขหนึ่งแต่อันเนี้ยจะไม่ใช่เลขหนึ่งแล้วอ่าเนี่ยคือความแตกต่างและวิธีการเนี่ยจะมีความสลับซับซ้อนมากกว่าคลิปก่อนหน้านี้นิดนึงนะครับมาครูจะให้เทคนิคที่สำคัญเอาไว้สองเทคนิค เทคนิคแรกก็คือให้เราเนี่ยแยกตัวประกอบหน้าแล้วก็ตัวประกอบหลัง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้ตัวประกอบหน้ากับหลังเนี่ยเป็นยังไง อีกเทคนิคหนึ่งตัวตรงกลางเนี่ยมีไว้สำหรับเช็คความถูกต้องอ่ามามามาเริ่มต้นกันเลย จงแยกตัวประกอบของ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสองบวก สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งมาเดี๋ยวครูจะค่อยๆพูดทีละส่วน ส่วนแรกเนี่ยที่ครูบอกว่าตัวหน้ากับตัวหลังอ่าแล้วก็มีตัวกลางด้วยมันคืออะไร ตัวหน้าก็คือสัมประสิทธิ์ของพจน์ทางด้านหน้าก็คือ x ยกกำลังสองนั่นเอง ตรงเนี้ยที่เราเห็นก็คือเลขสองใช่ป่ะ ตัวกลางก็คือเลขสามตัวนี้ ตัวหลังก็คือเลขหนึ่งตัวนี้อ่าอันนี้ก็คือหน้ากลางหลัง เขาบอกว่าให้เราแยกตัวประกอบตัวข้างหน้ากับตัวข้างหลัง นักเรียนครับ ตรงนี้คือเลขสอง เราต้องแยกตัวประกอบ เลขสองเนี่ยมันแยกตัวประกอบได้สองแบบ ไม่สองคูณหนึ่งก็หนึ่งคูณสองครูลองเขียนดูนะว่าสองคูณกับหนึ่งนี่ เวลาเขียนเนี่ยให้นักเรียนเขียนลงมาข้างล่างแบบนี้นะสองคูณกับหนึ่งแบบนี้ อันนี้ก็คือตัวหน้า เรามาดูตัวข้างหลังบ้าง ตัวข้างหลังเนี่ยมันคือเลขหนึ่งใช่ไหมเราแยกตัวประกอบได้หนึ่งกับหนึ่งอ่ะครูเขียนลงมาข้างล่างหนึ่งกับหนึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเราต้องมาตรวจเช็คดูว่าไอ้สิ่งที่เราแยกตัวประกอบออกมาเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า วิธีการตรวจสอบเนี่ยให้นักเรียนคูณไขว้เอาสองคูณกับหนึ่งได้สองเอาหนึ่งคูณกับหนึ่งได้หนึ่งแล้วเรามาดูว่ามันถูกหรือเปล่า ให้นักเรียนเอาหนึ่งกับสองเนี่ยบวกกันหนึ่งกับสองบวกกันได้เท่ากับสามตรงนี้นะสามตัวเนี้ยนักเรียนมองย้อนขึ้นไปดูซิว่ามันเท่ากับตัวตรงกลางหรือเปล่า ถ้ามันเท่ากับตัวตรงกลางนั่นหมายความว่าเราแยกตัวประกอบได้ถูกต้องแล้วอ่า นะถ้ามันเท่ากันนะ แต่ถ้าไม่เท่ากันล่ะ เออทำยังไง ถ้าไม่เท่ากันเนี่ยนักเรียนก็ต้องแยกตัวประกอบใหม่อ่าอาจจะเป็นเลขอื่นก็ได้ หรือสลับตัวเลขกัน เช่น อันนี้เขียนสองคูณกับหนึ่งนักเรียนอาจจะย้ายกลับไปกลับมาก็คือหนึ่งคูณกับสองลองดูนะ ทดสอบดู เดาดูจนกว่ามันจะได้อ่ะโอเค และคำตอบล่ะ เราจะตอบยังไง นักเรียนดูตามครูนะ ให้เราขีดเส้นใต้แบบนี้ ฟุบนักเรียนจะเห็นเลขสองกับเลขหนึ่งใช่ไหมให้เราเอา x ไปใส่ เราจะใส่ได้เป็นสองคูณกับ x แล้วก็บวกหนึ่งอ่ะเพราะหนึ่งตัวเนี้ยมันมีเครื่องหมายบวกอยู่ แต่เราไม่ต้องเขียน เราเข้าใจตรงกัน โอเคป่ะ ถัดมานะครับ อีกบรรทัดหนึ่ง หนึ่งกับหนึ่ง มันก็คือ หนึ่ง เอ็กซ์ บวกกับหนึ่งอ่าเราดูทีละบรรทัดนะ บรรทัดนี้ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง บรรทัดนี้ก็คือ x บวกหนึ่ง จากนั้นเนี่ยเราเอาทั้งสองวงเล็บเนี้ยมาคูณกันนะครับอ่ะเอามาคูณกันเลยนะครับ เราจะได้เป็น สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสองบวก สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งเท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งคูณกับ x บวกหนึ่งเนี่ยแหละคือการแยกตัวประกอบ ตรงนี้ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยฝึกทำบ่อยๆอ่าพอฝึกทำบ่อยๆเนี่ยนักเรียนจะเริ่มจับหลักได้แล้วว่าตัวเลขที่เราจะแยกตัวประกอบเนี่ยมันคือตัวอะไร และเราควรจะสลับตัวเลขยังไง โอเค มาดูข้อถัดมานะครับ ห้า เอ็กซ์ ยกกำลังสองลบ เจ็ด เอ็กซ์ บวกกับสองอ่าห้าแยกตัวประกอบเลยนะครับ ตัวหน้า ห้า แยกได้เป็นห้าคูณหนึ่งครูเขียนเอาไว้ ถ้าไม่ใช่นักเรียนก็ลองเขียนเป็นหนึ่งคูณห้าแล้วกันอ่ะอันนี้ครูขอเขียนห้าคูณหนึ่งแล้วกันสองก็คือสองคูณกับหนึ่งนักเรียนสังเกตปะครูใส่เครื่องหมายลบด้วยเนี่ยเพราะว่าอะไรครูเหลือบมองตัวตรงกลางเนี่ยมันเป็นลบเจ็ดถูกปะอ่าถ้ามันเป็นลบเจ็ดเนี่ยแสดงว่ามันน่าจะมีค่าลบเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่ก่อนอื่นเนี่ยเวลาสองเนี่ยนักเรียนใส่ไปก่อนสองกับหนึ่งอ่าแล้วเราลองใส่เครื่องหมายลบดูใส่ลบใส่ลบนักเรียนลองดูนะลบสองคูณกับลบหนึ่งมันได้เท่ากับเท่าไหร่มันได้เท่ากับบวกสองถูกปะเห็นไหมมันจะมีค่าลบด้วยนะเออฉะนั้นเนี่ยดูดีๆดูดีๆโอเคเราลองมาคูณไขว้กันดูห้าคูณกับลบหนึ่งอ่าได้เป็นลบห้า ลบสองคูณกับหนึ่งได้เป็นลบสองเราลองเอาตัวเลขตัวนี้มาบวกกันดูนะครับลบสองบวกกับลบห้าได้เป็นลบเจ็ดอืมถูกต้องไหมเนี่ยเราลองกลับไปเช็คดูข้างบนข้างบนเนี่ยเป็นลบเจ็ดเหมือนกันแสดงว่าไอ้สิ่งที่เราแยกตัวประกอบมาเนี่ยมันถูกต้องแล้วอ่ามันถูกต้องแล้วเราลองมาเขียนให้อยู่ในรูปของวงเล็บกันดูบรรทัดแรกก่อนอันเนี้ยเราจะเขียนเป็น ห้า เอ็กซ์ ลบสองโอเคป่ะเนี่ยครูเขียนได้แบบนี้นะ ห้า เอ็กซ์ ลบสองอีกบรรทัดหนึ่งเขียนยังไงนักเรียน x ลบหนึ่งอ่านี่ไง x ลบหนึ่งโอเคจากนั้นเอาสองวงเล็บเนี่ยมาทำอะไรกันมาคูณกันเราก็สามารถที่จะแยกตัวประกอบได้แล้วอ่ะ ห้า เอ็กซ์ ยกกำลังสองลบ เจ็ด เอ็กซ์ บวกสองเท่ากับ ห้า เอ็กซ์ ลบสองคูณกับ x ลบหนึ่งอ่าเรียบร้อยนะครับเรามาลุยตัวอย่างกันต่อเลยครูอยากให้นักเรียนเนี่ยได้ตัวอย่างเนี่ยไปครบทุกแนวโจทย์เลยเพราะว่าถ้านักเรียนได้ครบนะนักเรียนสามารถที่จะค่อยๆไปศึกษาค่อยๆไปดูย้อนหลังได้อ่าบางครั้งเนี่ยตัวเลขเนี่ยมันไม่ได้ออกมาเป๊ะๆหรอกนักเรียนจะต้องฝึกให้คล่องนักเรียนต้องฝึกให้ดีโอเคมาดูกันเลย สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสองบวก สาม เอ็กซ์ ลบสองอ่าตัวนี้นะให้เราโฟกัสไปที่ตัวข้างหน้ากับตัวข้างหลังก่อนตัวข้างหน้าเนี่ยมันคือเลขสองแยกตัวประกอบได้เป็นสองคูณกับหนึ่งอ่าตัวข้างหลังมันคือลบสองใช่ไหมเราแยกตัวประกอบเป็นลบหนึ่งคูณกับสองตรงเนี้ยไอ้ลบเนี่ยนักเรียนสามารถมาใส่ไว้ข้างล่างก็ได้เช่นเป็นหนึ่งคูณกับลบสองมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะสุ่มตัวไหนขึ้นมาทดสอบโอเคปะอ่ะมาดูเลยเราลองคูณไขว้ดูนะครับสองคูณสองได้เป็นสี่อ่า ลบหนึ่งคูณกับหนึ่งได้เป็นลบหนึ่งอ่ะได้สองตัวนี้ออกมาจะถูกไม่ถูกจะต้องได้เท่ากับตัวตรงกลางใช่ไหมลบหนึ่งบวกกับสี่ได้เท่าไหร่นักเรียนได้เป็นบวกสามอ่าบวกสามขึ้นไปดูซิว่าถูกไหม อ่ะถูกต้องจริงๆด้วยบวกสามถ้ามันไม่ถูกทำไงสลับตัวเลขสลับเครื่องหมายหรือไม่ก็หาชุดตัวประกอบใหม่ ลองมาแทนดูอ่ามาดูแต่ละวงเล็บได้เท่าไหร่วงเล็บแรกเนี่ยได้เป็น สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งอ่า สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง อีกวงเล็บหนึ่งได้เป็น หนึ่ง เอ็กซ์ หรือไม่ก็คือ x บวกเท่าไหร่บวกสองอ่าเอาจับสองวงเล็บเนี้ยมาคูณกันฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะแยกตัวประกอบของ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสองบวก สาม เอ็กซ์ ลบสอง ได้เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง คูณกับ x บวกสองอ่ะมา ดูกันต่อ ข้อถัดมา สี่ เอ็กซ์ ยกกำลังสองลบ สี่ เอ็กซ์ ลบสามอ่าตรงเนี้ยสี่เนี่ยมันแยกตัวประกอบได้เป็นอะไรบ้างหนึ่งกับสี่ สี่กับหนึ่งก็ได้อ่าหรือจะแยกเป็นสองกับสองก็ได้ครูขอลองแยกเป็นสองกับสองออกมานะครับตัวข้างหลังเนี่ยลบสามนะครับแยกได้เป็นลบสามคูณกับหนึ่งหรือสามคูณกับลบหนึ่งก็ได้อันนี้นักเรียนต้องไปตรวจสอบกันเองต้องไปทดสอบกันเองอ่ะมาดูเลยครูคูณไขว้นะครับสองคูณกับหนึ่งได้เป็นสองลบสามคูณกับสองได้เป็นลบหกเราเอาสองตัวเลขเนี้ยเอามาทำอะไรกันเอามาบวกกันลบหกบวกกับสองได้เท่าไหร่ได้เป็นลบสี่อ่ะลบสี่ถูกไหมย้อนขึ้นไปดูข้างบน อ่าพจน์กลางได้เป็นลบสี่จริงๆด้วยแสดงว่าเราแยกตัวประกอบถูกต้องแล้วอ่ะมาเขียนวงเล็บกัน สอง เอ็กซ์ ลบสามอ่ะได้แล้วหนึ่งได้แล้วนะหนึ่งวงเล็บอีกวงเล็บหนึ่ง สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งได้แล้วอีกหนึ่งวงเล็บเอาสองวงเล็บมาคูณกันฉะนั้นเนี่ยไอ้เจ้า สี่ เอ็กซ์ ยกกำลังสองเนี่ยลบ สี่ เอ็กซ์ ลบสามเนี่ยมันสามารถแยกตัวประกอบได้เป็น สอง เอ็กซ์ ลบสาม คูณกับ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งอ่า มาดูอีกข้อหนึ่งโอ้โหอีกข้อหนึ่งอะไรครับเนี่ยนักเรียน เห็นอะไรไหมเนี่ยมันมีลบสิบสองด้วยอ่ะอยู่ข้างหน้าพจน์ x ยกกำลังสองโอ้โหเห็นแล้วก็ท้อแท้ใจแต่นักเรียนเหมือนที่ครูเคยบอกว่าวิชาเลขเนี่ยมันคือการทำให้มันง่ายขึ้นเรื่อยๆง่ายขึ้นเรื่อยๆง่ายขึ้นเรื่อยๆเราต้องทำข้อนี้ให้มันง่ายขึ้นเรื่อยๆเราต้องทำข้อนี้ให้มันอยู่ในรูปฟอร์มที่เราคุ้นเคยตรงนี้มันติดลบใช่ป่ะนักเรียนดึงลบออกมาอ่ะมาดึงลบเลยนะครับ ลบข้างอยู่หน้าวงเล็บข้างในเนี่ย เครื่องหมายจะต้องเปลี่ยนเป็นตรงกันข้ามแต่เดิมมันคือลบสิบสองใช่ไหมครูก็เปลี่ยนให้กลายเป็นบวกสิบสองอ่ะได้แล้วนะถัดมาลบห้าเปลี่ยนให้กลายเป็นบวกห้าบวกสามครูก็เปลี่ยนให้กลายเป็นลบสามโอเคเราจะแยกตัวประกอบข้างในตรงนี้ครูเอามาเขียนใหม่นี่ได้เป็น สิบสอง เอ็กซ์ ยกกำลังสองบวก ห้า เอ็กซ์ ลบสามมา สิ สอง สิบสอง ครูเขียนเป็น สี่คูณสาม ได้เท่ากับ สิบสอง นักเรียนจะเป็นตัวเลขอะไรก็ได้นะ แล้วแต่นักเรียน แต่ว่ามันจะมีเพียงแค่ชุดเดียวเท่านั้นแหละที่มันจะถูกต้องอ่ะเราก็ทดสอบไปเรื่อยๆ ลบสามเนี่ยแยกได้เป็น สาม คูณกับลบหนึ่งอ่ะลองคูณไขว้ดู สี่คูณกับลบหนึ่งได้เป็นลบสี่ สามคูณกับสามได้เป็นเก้า เอาเก้าเนี่ยบวกกับลบสี่ เก้าบวกลบสี่ได้บวกห้า มาเช็คซิว่าถูกไหมอ่าได้บวกห้าจริงด้วย โอ้โหมา เราเขียนวงเล็บกัน อันนี้ได้เป็น สี่เอ็กซ์ บวกสาม นี่ได้ตัวนี้ออกมา บรรทัดนี้ได้เป็น สามเอ็กซ์ ลบหนึ่ง ได้เนี่ยออกมา เราเอาแต่ละวงเล็บเนี่ยมาคูณกันนะครับ นี่คูณกันเลยนะอ่าแต่คูณแล้วอย่าเพิ่งตอบนักเรียน เพราะอะไร จำได้ไหมว่าข้างหน้าวงเล็บเนี่ยมันมีเครื่องหมายลบอยู่ เออ นักเรียนต้องดูดีๆ เพราะว่าถ้านักเรียนพลาดเนี่ยคือผิดทันที มา ลบ สิบสอง เอ็กซ์ ยกกำลังสองลบ ห้า เอ็กซ์ บวกสาม เราเอาสองตัวนี้มาคูณกันใช่ไหมอ่ะ คูณกันได้เป็นตัวนี้ แต่นักเรียนเนี่ยอย่าลืมใส่นะอ่าอย่าลืมใส่นะ ใส่อะไรล่ะครับครู ใส่เครื่องหมายลบข้างหน้าตรงนี้เอาไว้ เพราะถ้าไม่ใส่เนี่ยผิดไปเลย ทำมาตั้งนาน แต่มาผิดตอนสุดท้าย อ่า ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นการแยกตัวประกอบพหุนามที่มีสามพจน์ ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยลองกลับไปทบทวน ลองกลับไปทำซ้ำ ลองกลับไปค่อยๆดู ค่อยๆทำนะ เพราะว่าถ้านักเรียนเนี่ยค่อยๆทำทีละนิด ทำทีละเรื่อยๆเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยนักเรียนจะเก่งขึ้นมาเอง อ่า โอเค สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ